ใครว่าพีระมิดมีแค่ที่อียิปต์
สถานที่7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกแล้วค่ะ คนเมื่อก่อนฉลาดมากอะยิ่งใหญ่มาก เป็นความแปลกของเม็กซิโก
คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปตามหาพีระมิดที่ประเทศเม็กซิโกกัน
เวลาฉันก็น้อยเหลือเกินฉันก็ต้องรีบ
กับ ชิเชนอิซา1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
โอเค สวัสดีทุกคนกับวันใหม่ และวันนี้หลังจากที่เมื่อวานเราไป museum มาใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าฉันอยากจะเรียนรู้กับประเทศนี้ให้มากขึ้น วันนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะไป พีระมิด of the Sun นะคะ จะเป็นยังไงนั้นป่ะ เดินทางไปกับเช้าวันใหม่ และไอ้กอล์ฟ
ท่านกอล์ฟ
โอเค แล้วเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เป็นกระดาษกับ QR code อันนี้ก็จะราคาคนละ 90 เปโซ ก็คือประมาณ 180 บาท 200 บาท
Guy.
คิดว่าต้องการไกด์ไหม
Hello, we have a guide service for you, tours in English speaking. We have a beautiful tours explain to you all the history.
How much for 1 hour?
For 1 hour, you pay 1,500 pesos for two of you.
3,000 บาทต่อ1ชั่วโมง
This is a good tour because takes to the biggest pyramid, the sun, the Avenue of the Dead, and walking with you.
Do you have a tour ticket?
Sure, that we are Secretaría de Turismo. Our name, the guy general. General does mean general for everything. That's why we are the official.
อ๋อ เอาไหม ไกด์ภาษาอังกฤษ
ได้
3,000 บาท
ฮะ3,000 บาทเลยเหรอ
1,500 เปโซ
ทำไมแพงจังวะ
เอาเรื่องอยู่
ต่อเขาได้ใช่ไหม
เนี่ย คนนิสัยไม่ดี
ไม่คือเขามีไม่มันอยู่ในคู่มือเขาบอกว่ามาเม็กซิโกต้องต่อครึ่งหนึ่ง
คนสายต่อ จริงปะเนี่ย
เออ
ลองคุยกับเขาก่อนไหม ให้พี่ก๊อฟต่อ พูดซีพูด แทน
Can you do 750?
750 is not possible.
ต่อน่าเกลียดมากเลยอะเนี่ย
เอา
เป็นตัวอย่างของคนนิสัยไม่ดี
<laughs> ลองต่อไปก่อน
Also, we have, sir,
เห็นไหมเห็นไหม
we have ATV tours.
ฮะ
ATV tours.
Okay, we will talk first and then
Look,
Thank you.
let's see what.
for 1,200 pesos we make it.
Okay, thank you. เดี๋ยวเราดูราคาของแต่ละไกด์ก่อนแล้วกันว่าแต่ละคนให้ราคาเดียวกันไหมให้ราคาเดียวกันนะเพราะว่ามันคือราคา fix อยู่แล้วว่าทุกคนต้องราคานี้
ใช่ใช่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเขาเรียกว่าสบายสบาย
เดี๋ยวชาวเน็ตอะคอมเมนต์แล้วนะ มันไม่ควรจะต่อนะคะ วัฒนธรรมการต่อนี้มันควรจะหมดไปได้แล้ว
แล้วแต่พื้นที่ดีกว่า
เท่าที่อยู่ที่นี่มาเม็กซิโกตั้งแต่เมื่อวานรู้สึกว่าที่เนี่ยไม่ค่อยลด
อ๋อเหรอ
เออ ไม่ค่อยลด ถึงแม้ว่าเราจะเดินออกไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ลด
อ่า เมื่อกี้ก็ได้ผลนะเมื่อกี้เขาก็ลดให้เราเหลือ1,200ละ
Observar el sol. Take a look. Watching the sun.
อะไรอะ
อะไรอะ
Hola.
obsidian
Obsidian.
obsidian คือแร่ที่ดำที่สุดในโลกเหรอหรือว่าอะไรสักอย่าง
อ๋อ มาทำให้เห็นพระอาทิตย์ ไหนขอดูกล้องได้ไหม นี่เห็นจุดไหม เห็นจุดปะมันทำให้เรามองเห็นพระอาทิตย์ได้โดยที่มันแบบมันยังสว่างอยู่ทุกคน What is obsidian?
Volcanic stone.
Volcanic stone.
Volcanic stone.
มาถึงก็โดนป้ายยาด้วยของแปลก อันนี้มีเต็มเชียงใหม่เลย
Quartz.
โอเค gracias
We come back.
ไม่ต้องบอกว่า we come back ถ้าไม่ come back ก็ไม่ต้องบอกจะกลับมา เนี่ย
หมายถึงว่า
สมัยที่เรานะ เคยเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้านะ ลูกค้าถ้าบอกว่าเดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวกลับมา ไม่มีใครกลับมา แล้วไม่ต้องพูดว่า we come back เขารู้ว่าเราไม่กลับมา จากใจคนเคยเป็นแม่ค้า ไม่ต้องพูด
อ๋อจะกลับมาดูจริง
อ่ะเดี๋ยวดูเลยนะ ว่าจะไปเจอไหม ทุกคนรอดู
เอ้ย ไม่อยากรู้ว่ามันจริงไหมก่อนต้องหาวิธีดูแร่ obsidian ก่อน
Hola. Adelante.
Gracias กระดาษเป็น QR code แบบไฮเทค แต่ใช้การ entry แบบตัดรู
Okay, if you wanna, we can use the toilet here on the red wall on the left for the women
โอเค
โอเค
and the right for the men,
โอเค
โอเค
because without this area, we don't have any more toilet on the avenue.
อ๋อ
Just to be when you arriving on the museum,
อือ หือ
the local museum in this area,
อือ หือ
or in the gate 3,
โอ เค
they are other toilets. But here, it's just to be in this area.
โอเค โอเค Thank you so much.
Okay, so I'm gonna meet you in the middle where we will see that sculpture,
โอเค โอเค
and there I'm gonna waiting for you. Okay,
โอเค Thank you.
so see you.
และในที่สุดข้างหลังนั้นคือใครคะ
ไกด์ทัวร์
ไกด์ภาษาอังกฤษจ้ะ
ในราคาเท่าไหร่พูดไปสิ
800 เปโซ
เอาอีกเคียงกับที่ตอบไปเป๊ะเลยนะ
เกือบแล้ว
และสำเนียงดีกว่าด้วยแล้ว official ด้วย
เออ ฉันขอโทษที่พูดไม่ตะกี้ละกัน ชาวเน็ต ลบคอมเมนต์เดี๋ยวนี้
ชาวเน็ตฝากไปซ้ำเติมหน่อยนะชาวเน็ต
ชาวเน็ตลบคอมเมนต์ ที่นี่นะคะก็คือพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ อยู่ที่เมืองโบราณที่ชื่อว่าเตโอติวากัน ซึ่งเป็นพีระมิดที่ใหญ่มหึมา ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าใครคือคนสร้าง และจุดประสงค์ในการสร้างเพื่ออะไรเหมือนกัน แต่เมืองนี้นะคะ มีประวัติอันยาวนานถึง 2,800 ปีก่อนชาวแอซเท็ก ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในติโอติวากันแล้วนะคะ ที่เป็นนครอันเก่าแก่ที่เราได้พี่ไกด์เนี่ยคอยนำทางให้ อันนี้ก็จะมีพีระมิดอยู่ 3 อันที่น่าสนใจก็คือพีระมิดงู แล้วก็พีระมิดที่เราจะมาดูที่ดังที่สุดก็คือพีระมิด Sun นั่นเองก็คือพีระมิดแห่งสุริยันนั่นเองนะจ๊ะ นี่ทุกคนดูให้ดูความเก่าแบบเก่าแบบก่อนคริสตศักราชแบบหลายร้อยปี เขาสามารถสร้างพื้นที่อาคารตรงนี้ได้ยิ่งใหญ่มาก ไม่อยากจะคิดภาพเลยว่าเมื่อ100ปีก่อนคริสต์ศักราชเนี่ย ผู้คนมันจะสร้างพื้นที่ตรงนี้แล้วเขาอยู่กันยังไง และตอนนี้เราก็มาถึง
No, very good.
พีระมิด of Snake หรือว่าพีระมิดแห่งงูนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าทุกคนจะเห็นรูปปั้นเล็กๆตรงนั้น อันเนี้ยคือของจริงแบบดั้งเดิมเมื่อหลายพันปีที่แล้วที่เขาเนี่ยได้ทำการปั้นหรือแกะสลักหินให้เป็นรูปปั้นขึ้นไปตามทางแล้วก็ตามพีระมิดตรงนี้นะคะแต่ว่าพี่ไกด์บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีสีทุกคนมันคือมีสีแบบสีสันสดใสเลยนะคือมันถูกทาสีแล้วมันน่าจะสวยมากๆเลยในรูปอะแต่ว่าระยะเวลาที่ผ่านไปผ่านน้ำผ่านฝนผ่านแดดผ่านอากาศทำให้สีเนี่ยมันก็ซีดลงจนเหลือแค่กลายเป็นหินเท่านั้นนะคะแต่ความงามที่มันดูอลังการก็ยังอยู่นะคือทุกคนพอดูแล้วแบบเชื่อมันเหมือนในภาพยนตร์หรือในหนังที่แบบเป็นพีระมิดมีรูปปั้นหัวสิงโตหัวสัตว์ประหลาดหัวตัวแปลกๆอยู่ในหนังอะไรเงี้ยแต่ว่านี่มันคือของจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่บนโลกใบนี้เมื่อหลายพันปีที่แล้วแล้วมันก็ถูกสร้างแบบเป็นพีระมิดที่คนเมื่อก่อนฉลาดมากอะทุกคนแล้วก็ที่เราถามไกด์มาว่าแล้วทำไมมันต้องเป็นงูทำไมเขาถึงต้องเชื่อเรื่องงูใช่ไหมเขาก็บอกเรามาว่างูเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของปัญญา wisdom เพราะว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ไม่กี่ชนิดที่มันเลื้อยอยู่บนพื้นที่มันนำเสนอว่ามันเนี่ยติดกับดินมันอยู่บนพื้นดินตลอดเวลาแล้วมันเนี่ยก็ลอกคราบในทุกๆ 28 วันที่เป็นความเชื่อหรือตัวเลขโบราณแล้วเขาก็บอกว่า wisdom ที่เขาเชื่อเนี่ยไม่ใช่ความรู้สติปัญญาที่ว่าเรารู้เยอะเท่าไหร่เราตอบอะไรได้ wisdom ที่เขาหมายถึงไม่ใช่แบบนั้นแต่ wisdom ของงูที่เขาหมายถึงก็คือการที่เรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบเป็นคนที่มีข้อผิดพลาดเป็นมนุษย์ที่มีข้อเสียแล้วเราสามารถยั้งรู้ของตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วซึ่งมันก็เหมือนงูที่เขาบอกว่าลิ้นมีสองแฉกที่เป็นลิ้นที่ไม่สมบูรณ์แบบเช่นกันก็เลยทำให้คนเมื่อก่อนเนี่ยนับถืองูแล้วก็เชื่อเรื่องงูนะคะจนมีพีระมิดแห่งงูแบบนี้
โอเค
มันแฮะ
I'm gonna tell you in English and say it in your language.
โอเค
Thank you for coming.
ขอบคุณที่มาเยือนนะครับ
Was a pleasure to know you.
ยินดีมากที่ได้รู้จักคุณ
Thank you so much.
Gracias, amigo.
Gracias, amigo.
Tlazocama inen Teotihuacan, Axcancan inen Cali.
Why you can speak Tiwakan language?
Because I am the descendants of the people.
Wow.
มีอะไรเหรอต้องบอกว่า อะไร
And my grandfather, he worked here for a longer time, and he was a part of the people to make some projects to this area to excavate it. So my grandfather was retired in 1988, but thanks of him, we learning some things about that one.
และตอนนี้เราก็มาอยู่ใน part ที่สำคัญที่สุดของโตโตติวากัน ก็คือ พีระมิดแห่งสุริยัน หรือที่เรียกกันภาษาอังกฤษว่า <laughs> Pyramid of the Sun
คือดูด้วยในวิดีโออ่ะรู้สึกว่ามันเล็กนะเว้ยแต่ว่าของจริงมันดูใหญ่มากใน
เดินเข้าไปใกล้อะใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่สุดๆอ่ะ
ขึ้นไหมเดินไหม
ไม่
ตอนแรกความตั้งใจคือจะขึ้น
ออกไปได้ปะ
แต่พอเห็นคนอะ
แต่เรา
ก็เลยแบบ
คือเราเดินมาทั้งรูทด้วยไงหลายกิโลแล้วอ่ะมันก็เลยเหนื่อยๆนิดนึง
ใช่แล้วก็เลยได้มาแบบว่าเห็นของจริงแค่เห็นความอลังการก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ข้างหน้าตรงนู้นนะคะไกลๆตรงนั้นก็คือพีระมิดแห่งจันทรา เขาบอกว่าพีระมิดของพระอาทิตย์เนี่ยนะมันจะมี1วันใน1ปีเนี่ยที่พระอาทิตย์อ่ะมันจะไปอยู่ตรงกลางของพีระมิดเลยทุกคน แล้วคนอ่ะก็จะออกมาเที่ยวกันเยอะมากเป็นหมื่นคน แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งของวันตอนเที่ยงแค่7นาทีเท่านั้นที่มันจะตรงกับหัวเรา และเราจะไม่มีเงา นี่คือความเจ๋งของพีระมิดนะคะ แล้วก็ส่วนพีระมิดของดวงจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าก็จะมี1วันเหมือนกัน เขาบอกวันที่ 24 ธันวาจะเป็นวันที่ดวงจันทร์เนี่ยอยู่ตรงกับพีระมิดเหมือนกันของทุกปี ทุกคนคิดดู พี่กอบนี่คือเดินแวะซื้อของตลอดเวลา แล้วก็ต่อเขาตลอดเวลาเช่นกัน มาพูดกันต่อถึงพีระมิดของพระจันทร์นะคะ คือทุกคนคิดดูว่าทุกอย่างมันถูกการคำนวณของทิศของธรรมชาติมาหมดแล้วอะคือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ดวงอาทิตย์ทุกอย่างมันถูกคำนวณมาแบบให้เป๊ะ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 อะไรเงี้ย แล้วก็แบบความสมมาตรของพีระมิดที่แบบสมัยเมื่อหลายพันปีที่แล้วมันทำอะ มันสุดยอดมากเลยนะ คือแบบคนเมื่อก่อนนี่ฉลาดมากเก่งมากเลยอะแล้วก็แบบด้วยกำลังไม่รู้ว่าเขาจะทำพีระมิดอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไงเหมือนกันเนาะ เก่งเก่ง คนนั้นก็ชอบเก่งเก่ง เป็นไงกับการได้มาดูพีระมิดกันในวันนี้
ดีใจที่มาเพราะคิดว่าจะน่าจะแบบร้อนๆแล้วไม่มีอะไรให้ดูไม่มีอะไรให้รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่เนาะแต่นี่แบบประวัติศาสตร์มันแบบเชื่อมโยงแล้วมันสนุกขึ้นเยอะ
มันเชื่อมโยงแบบไอ้ที่มันมีที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานนะไอ้เรื่องของ The Day of the Dead อะ
เออ
ที่คนเม็กซิโกเชื่อถือเรื่องของความตายอะคือมันเป็นความเชื่อเดียวกับของชนเผ่าสมัยก่อนที่เขาเชื่อว่าหลังจากความตายไปแล้วอะมันเป็นแค่เส้นทางหนึ่งของชีวิตเท่านั้นแล้วเราจะวนกลับมาใหม่มันเลยเป็นความเชื่อที่โยงถึงปัจจุบันที่คนก็ยังเชื่อในเรื่องของความตายที่เขายังมีพิธีเฉลิมฉลองวันของความตายอยู่อะไรเงี้ย
อืม
คิดดูความเชื่อเมื่อหลายพันปีอ่ะมันก็โยงมาถึงปัจจุบันนี่แหละคือความเจ๋งของการมาศึกษาประวัติศาสตร์รอบโลก
<laughs> มาเที่ยวแหละ
<laughs> นี่อุตส่าห์แต่บิวให้มันเท่ก็ขัดช็อต feel ตลอดเวลา
หลังจากที่เราได้มา Pyramid of the Sun เสร็จแล้วนะคะ ยังมีอีกที่หนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยถ้าเรามาเม็กซิโก นั่นก็คือ 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกพีระมิดชิเชนอิซาที่เมืองแคนคูน
อีเชนิสา Thank you. อุชา และแล้ว เราก็มาถึงทางเข้า ตอนนี้เป็นเวลา 4:20 รถบัสแบบบอกเราว่าใช้เวลา 3 ชั่วโมง จริงๆคือ 4 ชั่วโมงครึ่งไปเลยแม่ โอเค เดี๋ยวเราจะรีบๆเข้าไปข้างในเพื่อไป ดูกัน ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่คนละ 1,000 บาท โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไป เรามีเวลาครึ่งชั่วโมงในการสำรวจ7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่นี่
ใช่จะได้เห็นด้วยตานะ
ไป
Keep the back. Can I see the back?
ความแปลกของที่นี่ก็คือถ้าเราจะเอากล้องเข้าไปเนี่ยนะ ต้องเสีย 100 บาท เป็นความแปลกของเม็กซิโก
Two camera.
ได้แค่ GoPro กล้องใหญ่ไม่ได้ กล้องใหญ่ก็คือถ้าติดไมค์ไม่ได้ แต่ GoPro ต้องเสีย 50 บาทในการเอา GoPro เข้าไปข้างใน Thank you ได้มาแล้วทำไมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาให้เราเอาเคส GoPro ไปฝาก เวลาฉันก็น้อยเหลือเกินฉันก็ต้องรีบ เวลาตอนนี้คือบ่าย 3:33แต่ว่าเวลาจริงๆของมันก็คือ 4:30นะ
ไม่เราย้ายจังหวัดไง
คือเราออกมานอกเมือง
เออแล้วมันย้ายเขต
ถ้าในเมืองมันคือ 4 โมงเย็นแล้ว แต่พอเราออกมามันก็เลยยังบ่าย 3
ใช่โชคดีได้เวลาเพิ่มอีก1 ชั่วโมง
นี่คือโชคดีของเราใช่ไหม มันคือโชคดีของเราสินะ โอเค เดี๋ยวฉันขอแกะเจ้าเคส GoPro ของฉันก่อน มันคือสิ่งนี้ฮะ มันคือเคส GoPro อีฉันเอง คือเขาบอกว่าไม่ให้เอาเข้าไป คือมันจริงๆมันควรจะมันจะใส่คู่กันกับกล้องตัวนี้ใช่ปะ เขาไม่เอาเข้าไปเพราะว่ามันมี ไมโครโฟน พี่เจ้าหน้าที่เขารู้ว่านี่คือไมโครโฟน แต่จริงๆคือมันไม่ใช่แค่ไมโครโฟน มันคือเคส GoPro ทุกคน get ปะ แต่ว่านั่นแหละไม่ให้เอาเข้าไป แล้วก็ถ้าเอา GoPro เข้าไปก็คือเสียเพิ่ม 100 บาท และตอนนี้อีฉันก็มาอยู่ยัง สถานที่7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกแล้วค่ะ ต้องบอกว่า7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ด้วยนะ เพราะว่ามันมีหลายช่วงเวลามากอะไรอย่างนี้ อันนี้เท่าที่เราไปหาข้อมูลมาก็คือการที่เขาได้รับโหวตเขาให้คนทั่วโลกออกมาโหวตว่าแบบเอ้ยสถานที่ไหนแม่งเจ๋งที่สุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนปี 2007 นะคะ เขาก็ได้รับโหวตอันนี้เป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเพราะคนเนี่ยโหวตเข้ามาเยอะมากๆจนแบบเฮ้ยที่นี่แหละมันเจ๋งมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่ามันถูกสร้างโดยชาวมายาใช่ไหมก็เลยได้เป็น7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ที่มีทั้งแบบว่ากำแพงเมืองจีนโคลอสเซียมอิตาลีอารยเพตาที่จอร์แดน แล้วก็มาชูปิชูที่เปรู และที่นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งอัน
เออ
แต่ทุกคนรู้ไหมว่านี่คืออันที่6ที่เราได้มาเก็บ7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก เราใกล้ครบแล้วนะ
แล้วขาดอะไรอ่ะ
เราเหลืออีกที่เดียวคืออะไรรู้ไหม
อ่า โคลอเซียม
กำแพงเมืองจีนเป็นสิ่งที่ทำไมฉันไม่เคยไปวะแต่ฉันก็นั่งนับแล้วแบบเชี่ยเลยอีกแค่สิ่งเดียวที่เรายังไม่ได้เคยไปก็คือกำแพงเมืองจีนแล้วฉันก็ได้มาเช็คอินแล้วในที่สุดฉันก็ได้มาตรงนี้และรู้ไหมว่ามันจะมีแบบว่า1วันใน1ปี
เออเหรอ อืม
ที่มันจะทำให้เกิดเงาในรอบๆโคลอเซียมแบบเนี้ยเป็นรูปงู
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
จริงๆแบบบอกพี่ก๊อฟไปแล้วในคลิปพี่ก๊อฟนะใครอยากดูช่องพี่ก๊อฟก็คือจะเลี้ยวกว่า
มันไปได้ไง ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ถ่ายสวยกว่าด้วยนะ
ซึ่งที่เนี่ยคนชาวมายานะคะเขาเชื่อเรื่องของงูเทพเจ้างูที่ชื่อว่าคุคุคันก็จะเป็นวันที่ทุกคนจะมาชื่นชมแล้วก็ความมหัศจรรย์ของความฉลาดของชาวมายาที่คิดค้น
เออ
ไม่รู้ว่าคือเรื่องบังเอิญหรือว่าคนเราตุตะขึ้นมาใหม่แต่ว่าถ้ามันคือแบบเป็นชาวมายันคิดขึ้นมาจริงๆอ่ะฉลาดมากเลยนะ
น่าจะไม่บังเอิญเพราะว่าไอเนี้ยมันมีการทำนายปฏิทินของไปด้วยแล้วปฏิทินมันจบในปี2012ซึ่งแต่ก่อนเขาตีว่าปฏิทินจบแปลว่าอะไรรู้ไหม
สิ้นโลก
เออว่ามันสิ้นโลกแต่ว่า
ที่คนเขากลัวๆกัน 2012 คือชาวมายาเขาทำนายไว้ว่า 2012 เนี่ยมันจะหายไปไม่แต่ว่าคือเขาแค่
ใช่ใช่ใช่ พยากรณ์อืม ไม่ได้ทำนายว่ามันหายไปทำนายว่ามันมีแค่นี้
มันมีแค่นี้
มันดูเหมือนจบตรงนี้
ใช่แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่จบก็ได้แต่คนก็ทำนายว่าเฮ้ยมันไม่มีต่อแล้วมันสิ้นโลกแน่เลยสหาย
เออ ใช่ใช่ เออเออ ใช่
นอกจากที่มันจะมีเงาแล้วทุกคน บันได
อืม
เนี่ยจะมี4ด้าน แล้วแต่ละด้านเนี่ยมันจะมี91ขั้น
อ่า อ่า91ขั้นเลขนี้มันจะดูแบบไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกันได้ฮะเออทำไม 91
ทำไมถึง 91ทำไมไม่ 90 หรือ100ไปเลย
เออ
ทุกคนคะทำกันบ้าน91คูณ4เท่ากับเท่าไหร่ติ๊กตอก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 364วัน
เออ
แต่ว่ามันก็จะมีขั้นหนึ่งข้างบนไปอีก1ขั้นนะคะพอบวก1แล้วกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ
365วันตรงกับวันของโลกเราเลย
365วันนะคะเท่ากับ1ปีอันนี้ก็คือเป็นเหมือนชาวมายาเขาได้ออกแบบเอาไว้แล้วว่าให้พีระมิดตัวเนี้ย
อืม
มันครบ1ปีพอดี
ใช่
มีบันได
อืม
และจากที่เราไม่ได้จ้างไกด์มาแต่โชคดีที่เรามีข้อมูลอยู่มาบ้าง
<laughs> มีความรู้อ่ะ
ทุกคนอาจจะสงสัยและอีฉันก็สงสัยว่าอ้าวแล้วพีระมิดนี้สร้างมาเพื่ออะไร
เออ
พี่กอฟสร้างเพื่ออะไร
สร้างมาเพื่อทำพิธีกรรม
เขาบอกว่าพีระมิดเนี้ยสร้างมาเพื่อบูชายัญ
อืม
ต่อพระเจ้าซึ่งเขาข้างบนน่ะเขาจะเป็นหน้าตัดถูกปะ
นี่อะไร
เป็นหน้าตัด
เออ
ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะเขาบูชายัญด้วยเลยรู้ไหม
เด็กสาว
พรหมจรรย์
เออ
นี่เหมือนไกลบ้านมากเหมือนแบบ
ใช่จ้ะ
เป็นพี่ฟาโรสไกลบ้านเพราะว่าพี่เขาก็เคยมาเหมือนกัน
เออ เอาเหรอ
พี่เขาเคยมาที่นี่เหมือนกันก็เหมือนเราได้มาตามรอยพี่ฟาโรสไกลบ้าน
พี่ฟาโรสนี่ลึกมากนะใครอยากดูแบบลึกๆต้องไปช่องเขาเลย
ถ้าอยากได้ข้อมูลมั่วๆก็คือมาดูช่องเราพิธีบูชายัญก็คือการบูชายัญหญิงสาวที่เป็นพรหมจรรย์
<laughs> อืม
เสวยก็คือฆ่า
ค่ะเพื่อเขา
เพื่อบูชายัญต่อพระเจ้าเขาบอกว่าพระเจ้าชอบกินเลือด
เออ เขามีความเชื่อ อืม
ของผู้หญิงพรหมจรรย์ อันนี้ก็จะกลายเป็นแบบถึงแม้ว่ามันจะดูสวยงาม แต่เมื่อก่อนนั้นก็คือน่าจะมีผู้หญิงพรหมจรรย์ที่เสียชีวิตอยู่บนนั้น พอมองก็แบบ น่ากลัว
เขาพดสังเวยให้พระเจ้าแล้วพระเจ้าจะแบบให้แบบผลผลิตหรือว่า
น่ากลัวอยู่นะ เกษตรกรรมที่ออกมาดีผลผลิตต่อปีนั้นโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ออกมาดีขึ้น ใช่ใช่
อุ้ยตรงนั้นมันมีอันนั้นด้วยนี่นี่คืออะไร ทำไมมันเหมือน
พีระมิด of the Sun เหรอ
ที่เราไปเลยอ่ะที่ไปที่
เออมีความคล้ายๆอยู่นะ
มันเหมือนที่เราไป Pyramid of the Sun เลย นี่คือเป็นรูปงูปะมันเป็นหน้าง
อาจจะไม่ใช่งูอ่ะอันนี้เป็นงูไม่ใช่หน้านี้นะรู้สึกแต่ก็ไม่แน่ใจนะ
ู
เพราะว่างูอ่ะมักจะลิ้นมีสองแฉก
อ๋อแต่นี้คือมีแฉกเดียว
ใช่ ถาม
เนี่ยความไม่มีไกด์
ถามคนแถวนี้
ความไม่มีไกด์ภาษาอังกฤษมาด้วยเนี่ยนี่พี่กอบกำลังถามกูรูท้องถิ่นนะคะ
<laughs> อันนี้เขาบอกว่าความเชื่อว่าอันเนี้ยคือคูคูคานเนี่ยสองตัวเนี่ย
อ๋อเนี่ยคือเทพเจ้าง
เออคือคูคูคานเขาบอกว่าไม่เชิงงูมันเป็นมังกรเขาบอกว่างั้นก็เลยงงว่าอะไรวะ
ูกุกุกัน
dragon
พญานาค
อะไรดาเหมือนดาเหมือนแบบตัวไม่ใช่งูอะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นประตูสู่นรกเป็นทางเชื่อม the door to hell เลยเขาบอกว่าอย่างงี้
เนี่ยกำลังจินตนาการโดยการตัดภาพผู้คนตัวนี้ออกไปเราจินตนาการว่าเนี่ยคือเมื่อ
เออ
1,000 ปีก่อน
อืม
แล้วมันจะมีสภาพเนี้ยแล้วอาจจะมีพิธีการแบบตุ้ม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 เสียงกงเสียงกลองไม่รู้
อ่า
นี่จินตนาการให้มันเหมือนแบบเป็นหนัง
อ่า
แล้วก็มีแบบคนขึ้นไปบูชายัญ
เออ
น่าจะอลังการอยู่นะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันถือว่าเป็นชนเผ่าที่ค่อนข้างที่จะเรืองอำนาจยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นมากๆก่อนที่ชาวสเปนจะเข้ามาก็ล่ม
อืม มายาในยุคแอสเท็กเหรอ
ใกล้ๆกัน
อ่า
ถ้าผิดคอมเมนต์ได้ ก็คือก่อนที่ชาวสเปนจะเข้ามาแล้วก็มาแบบว่าทำให้เขาล่มสลายไปจางหายไปก็ถ้าใครที่ได้ดู
<laughs> อ่า
มาชูปิชู
อืม
ของอะไรนะอินคา
เออ
ของจักรวรรดิอินคาเนี่ยคล้ายๆกันก็คือเคยรุ่งโรจน์ร่ำรวยจนมีมาชูปิชูนั่นแหละ
อืม
แล้วก็จนสเปนเข้ามาก็เข้ามาตีแล้วก็ล่มสลายไปเช่นกัน
อืม อ่า
และนี่ก็คือเรื่องราวของเราในทริปนี้นะคะ กับการมาตามหาพีระมิดที่ประเทศเม็กซิโก จริงๆ การเดินทางในครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะว่าเม็กซิโกเนี่ยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเยอะมากๆ แล้วเราก็แอบเสียดายเหมือนกันที่เราเนี่ยได้มาแป๊บเดียว แต่ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะคะ เราก็อยากจะไปตามหาพื้นที่อื่น ๆ ที่มีความน่าสนใจในประเทศนี้ให้มากขึ้นนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ของ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เราได้มาเยือน ยังเหลืออีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือกำแพงเมืองจีน ถ้าเราได้ไปเมื่อไหร่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะไหนบอก
ว่า
I will come back.
<laughs> จะซื้ออะไรนะลืมละ